สวัสดีนะทุกท่าน เราก็เดินทางไปลุยงานต่อนะ วันนี้ไปทำแคร่นะ เอาไว้ให้เพื่อนเล่นหน้า นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ กลับมาจากหาเห็ดนะทุกท่าน ไม่ได้เห็ดนี่ก็เอาเตรียมอุปกรณ์ เตรียมพวกเลื่อย พวกค้อนตี แล้วก็เตรียมตะปูนะทุกท่านนี่ ตะปูไปด้วยนะพี่น้อง ไป เตรียมไปลุย โอ้ย ไอ้ขากล้อง เตรียมไปลุยงานแล้วท่าน ก่อนที่จะไปลุยงานก็เดี๋ยวไปส่งกับข้าวบ้านเขียวก่อน วันนี้ก็ไปช้านิดนึงนะท่าน 10 โมงกว่าๆ นะ ก็ถือว่าไม่ช้าเท่าไหร่ เพราะบางวันเราก็ไป 10 โมงก็มี ปกติเราไปถึงหน้างานประมาณสัก 8 โมงกว่าๆ เกือบ 9 โมง วันนี้เลทไปชั่วโมงนึง ไปหาเห็ดนะ ไม่ได้เห็ดแล้วก็ไปลุยต่อ เดี๋ยวก่อนไปลุยงาน เดี๋ยวไปบ้านเขียวก่อนทุกท่าน ไปส่งกับข้าวก่อน ย้อน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา วันนี้อากาศแบบสุดๆ นะทุกท่าน ร้อนแบบระอุเลย ออกนอกพัดลมนี่เหงื่อตกเลยนะ ดูแดดซะก่อนทุกท่าน โอ้โห ชนิดที่แบบว่าอยู่ ถ้าขับรถกลางแดดนี่ไหม้เลย โชคดีเรามีซาเล้งนะ โอ้ ก็ยังดีหน่อยนะ ไปตากแดดมือข้างหนึ่งนิดนึงนะ นอกนั้นก็อยู่ในร่ม ก็โอเคอยู่ ไม่งั้นไหม้พี่น้องเอ้ย โอ้ ขนาดระหว่างทางเราเจอรถไอติมแล้วท่าน กินหรือเปล่า มือมันไม่ว่างเนาะ โอ้โห โอ้ อะไรล่ะเนาะ โอ้โห รถไอติมนะพี่น้องเอ้ย เสียดายมือมันไม่ว่างนะพี่น้อง อยากกินอยู่ แต่มือมันไม่ว่างเลย รถไอติมเจ้าเก่า
ว่า ดินนี่ไป 50 มาให้วะ
แวะมาร้านค้าใช้หนี้ก่อนนะครับท่าน พอดีน้องเอิร์ธไปมาเซ็นเอาไว้เนาะ มาเซ็นกับข้าว มาเซ็นอะไรเอาไว้ ขนมนมเนย 50 บาทแล้วมั้งเมื่อวาน เออ เพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้มา เดี๋ยวก็ซื้อกับพุงกับข้าวไปฝากบ้านเขียวนะ เพิ่นจะได้ไม่ต้องมาเซ็น เอาทุกท่าน ไป ซื้อปลากระป๋องไปฝาก แล้วก็เอากับพุงกับข้าวมาฝากนะท่าน มาม่งมาม่านะ เออ นะ ฝากไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปส่งบ้านเขียวก่อนนะท่าน มาส่งข้าวบ้านเขียวก่อน ค่อยไปลุยงานนะทุกท่าน มีแกงหน่อไม้ แกงเมื่อเช้า แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็มาม่า แล้วก็ปลากระป๋อง นำมามอบให้ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปเติมท่าน เพราะน้ำมันหมดอีกแล้วนะ เมื่อกี้เติมไป 30 บาท ขี่รถไปเป็นชั่วโมงหมด เดี๋ยวเมื่อกี้ไปหาเห็ดแต่เติม 30 บาทนะ หมดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเติมเต็มถังนะ
ไม่กินก็เอาไปให้ลุงเด้อวันหลังอ่ะ เสียดายข้าวได้ เอาไปให้ลุง ถ้าไม่กินข้าวนะ เขี่ยมาเขี่ยมาหา โอ้ ขี่ว่างว่างให้เจอ
ต้องบอกเขาด้วยว่าข้าวเราซื้ออย่าทิ้ง เอาข้าวมาให้นะท่าน แต่ว่าน้องเอิร์ธไม่กินข้าว กินแต่กับ แล้วข้าวเอาทิ้ง จะรู้หรือเปล่าว่าข้าวเนี่ยเราซื้อมา เราไม่ได้ได้มาฟรีๆ ถ้าไม่กินเนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่กินเนี่ย มันสามารถอุ่นได้นะท่าน มันสามารถเอาไปอุ่น ข้าวเหนียวเนี่ย ถ้าเราสมมติว่าเราไม่กินเนี่ย เราสามารถอุ่นแล้วไว้กินวันต่อไปได้นะท่าน ไม่ต้องทิ้ง น้องเอิร์ธอาจจะไม่รู้ว่าเราไม่ได้ทำนา เราซื้อข้าวกระสอบหนึ่ง 1,400 1,500 เอาข้าวเอามาให้ มันทิ้งไม่ได้นะ ต้องบอกเขาว่าเราซื้อ ถ้าไม่กินก็เอาไว้ให้ลุงมันอุ่น จะเอาข้าวเหนียวมาให้ประมาณสักกระติบหนึ่งทุกวันนะท่าน กว่าจะหาเงินมาซื้อข้าวกินได้มันก็ไม่ง่าย ซื้อน้ำมัน
มีน้ำมันด้วยปะ
เอาน้ำมัน เต็มถังขวดหนึ่ง
น้ำมันหนึ่งขวด
ขวดโหลด
ยายเบะเหมือนน้องโรงพยาบาลเลยปะ แล้วปั้นโถ ฮะ เขาติดตา โอ้
ปั้น
กี่บาทน้ำมันเลย
40
โอ้ 40
ขวดละ 40 เลยเนาะ
เออ อย่าหกเลย
สะดุ้งไอ้เบื้องน่ะ
หาสตินตาก
เออ
ค่ะ
ตากเดี๋ยวทำมาเปิดซีดกันมาประหยัด
เจอเลยบ้านได้เลย อยากปั้นตะวันด้วยเนาะ
2 วัน
เออล่ะ กระต่างอยู่ เอ้า ก็มันมีกระต่าง
โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ
ไปเลยไว้แค่นั้น